สวัสดีครับ สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับ ผมปาล์มสามบาทห้าบาทมาประจำการเหมือนเดิมกับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับที่จะลงสนามกันในค่ำคืนนี้นะฮะ เกมที่จะหยิบยกมาพูดคุยคู่หลักๆ ก็จะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับ น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ นะครับ ซึ่งก่อนจะไปรับฟังทัศนะนะครับ ฝากเพื่อนๆด้วยใครที่เข้ามาแล้ว อยากจะพูดคุยกันแบบ วี ไอ พี หรือว่าจะมารับทัศนะฟุตบอลเนี่ย ก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ แอท ดี เจ เก้าสิบเก้า นะครับ ก็ไปดูสภาพความพร้อมกันหน่อยครับ ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ตัวที่ลงสนามไม่ได้แน่ๆก็คืออักเซล ตวนเซเบ้ซึ่งก็ไม่ใช่ตัวหลักอยู่แล้วนะครับ ขณะที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ก็ยังต้องเช็คฟิตเอ่อลิซาโดมาติเนสกับราฟาเอลวารานเนี่ยนะครับไปรับใช้ทีมชาติอาร์เจนตินาแล้วก็ฝรั่งเศส เพราะฉะนั้นก็ยังอยู่ในช่วงของการเฉลิมฉลองส่วนวารานก็น่าจะยัง hurt อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะลงเล่นไม่ได้ คู่เซนเตอร์แบ็กเนี่ยคาดการณ์ว่าทางฝั่งของเอริกเทนฮากน่าจะถอยคาเซมิโร่ครับลงไปเล่นกับวิกตอร์ลินเดเลฟนะฮะขณะที่ตรงกลางก็จะเป็นสกอตต์แม็กโทมิเน่ครับได้ลงเล่นคู่กับทางคริสเตียนอีริกเซนแนวรุกก็น่าจะเป็นทางบรูโน่เฟร์นันเดส มาคัสแรดฟอร์ด แล้วก็อองโตนี่มาซิยาวที่เป็นตัวหลักๆนะครับ ส่วนทางฝั่งของ Nottingham Forest ครับก็ตัวเจ็บเพียบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นชิคูคุยาเต้นะฮะโอมาริชัสนี่ก็เจ็บก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับเอ่อมูซาเนียคิเต้ก็เจ็บนะครับ ขณะที่ดีนเฮนเดอร์สันครับตัวที่ยืมมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะลงเฝ้าเสาไม่ได้นะครับ เนื่องจากผิดกฎของการยืมตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยประตูจะเป็นเวนเฮเนซี่นะครับ ขณะที่ตรงกลางเนี่ยจะเป็นโอเรลมังกาล่า แจ็คโคแบก แล้วก็แรนเยสครับ แนวรุกก็จะเป็นเบรนเดนจอห์นสัน ไทโวโอโวนิยี่ แล้วก็เจสซี่ลินการ์ดนะครับ ก็ถือว่าตัวเลือกของ Forest ค่อนข้างจะเยอะนะครับ คู่นี้ผมมองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยขาดเซนเตอร์แบ็กตัวหลักนะครับ อาจจะมีปัญหาบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยคาเซมิโร่ถอยลงไปเล่นโอเคเกมรับอาจจะไม่ถึงกับรั่วขนาดนั้นนะครับ เพียงแต่ว่าพอคาเซมิโร่ถอยลงไปเนี่ยตรงกลางมันก็จะเป็นรูโหว่ทันที เพราะฉะนั้นคู่นี้ผมเลยมองว่าทางฝั่งของ Forest ที่ถึงแม้ว่าจะตัวเจ็บเยอะนะครับ แต่ว่าตัวหลักๆทั้งอโวนิยี่ทั้งลินการ์ดนะครับหรือแม้กระทั่งเบรนเดนจอห์นสันที่ยิงประตูในเกมกับแบล็กเบิร์นมาก่อนหน้านี้ด้วยเนี่ยฟอร์มกำลังร้อนแรง เพราะฉะนั้นคู่นี้แนวต้านแมนยูเนี่ยต้องยิงสองผมว่ามันดูอาจจะโหดไปนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นชี้ชัดไปที่ Forest ดีกว่าครับ คือผมไม่ได้มองแมนยูเสมอนะ ผมว่าแมนยูชนะ แต่ว่าจะยิงแค่ประตูเดียวอาจจะเป็น หนึ่งศูนย์ หรือไม่ก็ สอง ประตูต่อหนึ่งเพราะฉะนั้นกัดฟันมองไปที่ Nottingham Forest ดีกว่านะครับอ่ะนี่เป็นทัศนะที่นำมาฝากกันนะครับ ใครที่ชื่นชอบอยากจะเข้ามาพูดคุยกัน อย่าลืมแอดไลน์มาได้ครับที่ แอท ดี เจ เก้าสิบเก้า วันนี้หมดเวลาแล้วครับ เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ